สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ Diary Talk เล่าเรื่องราวรอบโลก จะมาเจาะลึกหัวใจของเจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งราชวงศ์บรูไน หนึ่งในเจ้าชายที่ฮอตที่สุดในเวลานี้ เจ้าชายอับดุลมาทีน ประสูติวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเจ้าฟ้าชายรัชทายาทลำดับที่ สี่ แห่งราชวงศ์บรูไนดารุสซาลาม และเป็นพระราชบุตรลำดับที่ สิบ ในสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซันนัลโบเกีย กษัตริย์อันดับหนึ่งที่ร่ำรวยที่สุดในดินแดนน้ำมัน ดังนั้นเจ้าชายอับดุลมาทีนจึงเกิดมาพร้อมด้วยรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ แต่พระองค์ทรงมีพระอิริยาบถที่เรียบง่ายเหมือนชายหนุ่มทั่วไป ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการระหว่างประเทศ ณ วิทยาลัยบูรพาคดีศึกษาและการศึกษาแอฟริกา สังกัดมหาวิทยาลัยลอนดอน เป็นเจ้าชายผู้รักสัตว์ เป็นเจ้าชายนักบิน เป็นเจ้าชายที่เรียบง่ายแม้อยู่ท่ามกลางทรัพย์สมบัติมากมาย ทรงชอบเล่นกีฬา และทรงเป็นชายชาติทหารโดยเป็นเชื้อพระวงศ์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์บรูไน ที่ได้รับพระยศทางทหารจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกเซนต์เฮิร์ส ซึ่งเป็นสถาบันฝึกสอนทางการทหารของกองทัพสหราชอาณาจักร ทางด้านหัวใจได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของพระสหายคนสนิท เธอชื่อว่าอนิชา อิซาคาเลบิก ซึ่งเมาส์กันว่าเป็นหญิงคนรักของพระองค์นั่นเอง อนิชา นอกจากจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก และมีความสวยในสไตล์ตะวันตกผสมตะวันออก โดยคุณพ่อของเธอมีเชื้อสายโครเอเชีย เธอยังมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย โดยเธอเป็นน้องสาวของแดเนียลดีน อิซาคาเลบิก พระสหายคนสนิทของเจ้าชายอับดุลมาทีนมาตั้งแต่พระเยาว์ ซึ่งปัจจุบัน แดเนียลพี่ชายของอนิชา เป็นหวานใจสุดหล่อของไฮโซสาวไทยเจนธิรา อรรถสกุลชัย ทายาทบีทาเก้นนั่นเองค่ะ และอนิชา เธอยังเป็นหลานสาวของผู้มีอิทธิพลมากๆในบรูไนดารุสซาลาม ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสุลต่าน และเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งสายการบินรอยัลบรูไนแอร์ไลน์อีกด้วย ก่อนหน้านี้อนิชา ไม่ใช่สาวสังคมที่โด่งดังในบรูไน เนื่องจากเธอเติบโตในต่างประเทศณเมืองบาธประเทศอังกฤษ เธอได้หุ้นทำธุรกิจการท่องเที่ยวกับเพื่อนโดยเปิดบริษัท ออเทนติเนรารี เป็นบริษัทวางแผนการท่องเที่ยวสุดพิเศษให้แก่นักเดินทางผู้มีรสนิยม แม้จะไม่มีการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการ แต่ในแวดวงสังคมของบรูไนเป็นที่รู้กันดีว่า หากไม่มีความคลาดเคลื่อนใดๆแล้ว ตำแหน่งพระชายาน่าจะตกเป็นของอนิชาอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้เธอกับเจ้าชายอับดุลมาทีนได้ออกงานสังคมร่วมกันบ่อยๆ และครอบครัวของเธอยังสนิทสนมกับครอบครัวของเจ้าชายมากๆอีกด้วย ดูแล้วทั้งสองเหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยก เรามาเอาใจช่วยให้กับความรักของอนิชากับเจ้าชายอับดุลมาทีนกันดีกว่าค่ะ อนาคตถ้ามีอะไรคืบหน้า แอดจะมาอัปเดตเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังอย่างแน่นอน จบแล้วนะคะกับเรื่องราวของเราในวันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือถ้าเพื่อนๆถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Diary Talk ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ